สนับสนุนโดย มูลนิธิศรีเจริญธรรม
ของ ที พี ไอ เนี่ยอยู่ใน ถือว่าเป็นบริษัทชั้นนำเลยแหละนะครับเพราะว่าเราเป็นกลุ่มธุรกิจตัวซีเมนต์ซึ่งเราเอานำเอาเทคโนโลยีเนี่ยของของเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียเลยนะฮะที่เอาเข้ามา ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นพวกกึ่งพวกกึ่งเปียกกึ่งแห้งเนี่ยแล้วในระบบการการการทำปูนซีเมนต์แต่ ที พี ไอ เราเอาระบบแห้งเข้ามาใช้ ซึ่งระบบแห้งมันจะดีตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ยมันต้นทุนมันถูกกว่า แต่ว่าคุณภาพมันจะได้มันจะได้ stable ได้ดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่ที่เรานำเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามานะครับจะเห็นว่า ธุรกิจ ตัวปูนซีเมนต์เนี่ยหลักๆที่เราทำเนี่ยนะครับอย่างท่านเห็นเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนของโครงสร้างของส่วนของ mix cement และก็โครงเฉพาะเจาะจงเนี่ยครับผมจะไปค่อนข้างจะไวนิดนึงเพื่อจะว่าตัวปูนเนี่ยบางบางครั้งเนี่ย ผมจะเจาะเน้นเฉพาะบางตัวที่ตัวใหม่ๆนะเพราะมีกลุ่มโครงสร้างหลักๆเนี่ย เรามีตัวทั้งตัวปอแลนนะครับตัวทั้งปอแลน type สามปอแลน type ห้าแล้วก็ล่าสุดที่ เป็นตัวไฮดรอลิกซีเมนต์ซึ่งซึ่งเอามามาเป็นแต่ ที พี ไอ ทำ initial strength ขึ้นได้เท่ากับ กับ type type one ได้อันนี้คือข้อเด่นของเราตัวหนึ่งนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือ ค่าการให้ความร้อนอันนี้ต่ำมาก สเปคเขาไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับคือคู่แข่งจะมา สี่จุดห้า ด้วยอันนี้ความร้อนของมันเนี่ย เขาให้กำหนดเนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่า ซี ที เอ นะครับแต่ตัวนี้ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใช้ได้ดีมากใช้สำหรับพวกพวก low heat คอนกรีตได้พวกโทน surface ได้นะครับคือตัว type five นะครับ อันนี้ตอนนี้เราก็ใช้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะอย่าง แถวแถวตลิ่งแถวแม่น้ำเจ้าพระยาใช้ type five ทั้งเลยกล้องของกทม นะครับ อีกตัวหนึ่งคือตัว ปูนสำหรับพวกทำ ขุดเจาะน้ำมัน นะฮะนี่เราส่งต่างประเทศอยู่นะครับเป็นตัว oil well cement นะครับอันนี้ oil well cement ตัวนี้มาเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดส่วนใหญ่ก็ออกต่างจังหวัดหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกนะครับ super mix cement ก็จะคล้ายๆกับซูเปอร์ ปอแลนแต่เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันให้เรื่องของกำลังสูงกว่า mix ทั่วๆไปเป็นกลุ่มที่ต้องใช้วัสดุผสมเพิ่มเข้าไปเช่นหินทรายต่างๆเข้าไปในการใช้งานแต่ละประเภทครับแต่ตัวนี้เนี่ยนะครับท่านไม่ต้องทำอะไรแล้ว เติมน้ำ ก็ผสมเสร็จก็เอาไปใช้งานได้เลยซึ่งทาง ที พี ไอ เราเนี่ย เราทำเยอะมาก นะครับคือเราทำแทบจะทุก segment ของตัวการใช้งานเลยนะครับอย่างเช่นงานก่อเนี่ย บ้านเรามีมีอิฐอิฐสองประเภทแล้วตอนนี้คืออิฐทั่วๆไป กับอิฐมวลเบานะครับซึ่งมวลเบาเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าก็จะมีแนะนำการใช้งานนะครับ การก่อมันก็จะใช้ตัวไม่เหมือนกันอิฐทั่วไปใช้ความหนาของปูนก่อ อิฐมวลเบาใช้ อิฐเป็นตัวรับโหลดรับกำลังใช้ปูนกาวนิดเดียว บางจิ๊บเลย นะครับมันก็ใช้ต่างกันดังนั้น เราก็ออกผลิตภัณฑ์ให้มันหลากหลาย นะเพื่อให้เกิดการใช้งานได้อย่างอย่างถูกต้องนะครับอย่าง เอ็ม สามร้อย ก็ใช้ก่อทั่วๆไปนะครับ เอ็ม สามหนึ่งศูนย์ ก็ใช้สำหรับ ก่อบล็อกปูนเบาซึ่งบล็อกปูนเบาบ้านเราก็จะมีสองประเภท ซี แอล ซี กับ เอ เอ ซี นะเป็นระบบ autoclave กับเป็นพวก บ่มในอากาศหลายท่านก็คงจะทราบดีทั้งระบบ ซี แอล ซี กับ เอ ซี ซี เป็นยังไง นะครับ
บรรยายให้พวกเราได้ความรู้นะครับ แล้วก็ได้ตอบคำถาม <laughs> อย่างเต็มที่นะครับ เวลามาคงจะไม่เพียงพอนะฮะ คิดว่าโอกาสหน้าคงจะ ถ้ามีโอกาสจะได้ขอความรู้จากวิทยากรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณ ในวันนี้เนี่ยผมมีแขกที่ได้รับเชิญเป็นพิเศษเนี่ยมาร่วมงานกับเรานะครับ จะขออนุญาตเชิญ ทาง ที พี ไอ เนี่ยจะมีของขวัญมอบให้นะฮะท่านแรกขอเชิญนะครับ คุณวีรยานะครับ รองประธานกรรมการ มูลนิธิศรีเจริญธรรม บริษัทเอเชียแพลนเนอร์แล้วก็บริษัทสยามเซอร์เวย์แลนด์จำกัดนะฮะ ถ่ายรูปหน่อยครับตากล้องตากล้องถ่ายรูปหน่อยครับ ครับ ท่านที่สองนะฮะขอเชิญพี่ ดิษฐพลนะฮะพี่ดิษฐพล กับพี่นางนะครับเราเชิญท่านทั้งสองท่านเลยจะได้มีรูปด้วยกันนะเชิญ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาฟังสิ่งดีๆนะฮะท่านคือ เจ้าของห้างเอดิสันนะครับที่พวกเรารู้จักดีนะฮะ ครับท่านที่สามนะครับขอเชิญ พี่ชัยยุทธและพี่ พี่ปราณีนะฮะสองท่านเลยมาสองท่าน นะท่านเป็นนักวิจัยนัก นักวิทยาศาสตร์นะวิศวกรที่วิจัยเรื่องโซลาร์เซลล์ ในระดับ high-end นะฮะ high-end
คนอยากรวยอยากรวยก็ต้องทำกิน บนพื้นแผ่นดินแผ่นดินนี้ประเทศไทย จากสุขเป็นร้อยสู่อาชีพชื่อเสียงดังไกล ไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอเพียงแค่ใจต้องการรวยเราจะพาคุณไป เราจะพาคุณไป ไปดูคนพารวยจะบกน้ำลุยไฟ เราก็จะพาไป ไปดู คนพารวย
การเรียนเนี่ยครับทำกันครับ พื้นเนี่ยมันทำได้สองวิธีนะครับคือหนึ่งเนี่ยถ้าถ้ามันนะใช้กาวในเราถนัดในตัวเอ่อห้าสิบสอง
ก็ไม่บอกว่าไม่ใช่ไม้
แต่ถ้าเป็นตรง ถ้าเป็นตรงอันนี้ก็ ที่เป็นหน้า ล็อกที่ล็อกธรรมดา กาวกาวครับ ไฟเบอร์ที่เรียบพอ นะครับที่ทำได้ นะครับอันนี้ไม้เรียน คือผิวเนี่ยสังเกตนะตัวไหนที่อย่างเงี้ยเป็น
เพราะว่าเป็นตามที่
ครับ ก็ตัว อาจจะเป็นแผ่นลิงก็ได้
ถ้าไม่มีมันก็คนมาถึงผ่านนู่นผ่านนี่ เราจะมีอย่างอื่นที่เราไม่ได้ ใหญ่เราคือรักสามัคคี
สนับสนุนโดย มูลนิธิศรีเจริญธรรม